ครับ สวัสดีครับ ผม Bank-Leamchabang วันนี้ขอนำเสนอพระปิดตานะครับ ซึ่งพระปิดตาองค์นี้ผมไม่ทราบที่จริงๆครับ ได้มาจากคนที่รู้จักกันก็ประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้ว เพิ่งค้นเจอนะครับ เห็นแล้วองค์นี้มีความน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน่าสนใจอย่างไร เรามาดูรายละเอียดด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับเป็นรูปพระปิดตานะครับ ลักษณะสมาธิขัดเพชรนะครับ ดูลักษณะโดยรวมแล้วเป็นพระที่กดมือนะครับ เนื้อพระมีความแห้งนะครับ ออกสีโทนเหลือง ออกสีขมิ้นนะครับ สีเหลืองออกขมิ้นนะครับ ซึ่งพระปิดตามีมวลสารต่างๆค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะความพิเศษก็คือมีเส้นเกษานะครับ ทั้งองค์เลยครับ จะปรากฏปรากฏเส้นเกษานะครับ พระมีความแห้งนะครับ เนื้อออกโทนเหลืองนะครับ เนื้อหนึกนุ่มเบานะครับ ซึ่งพระองค์นี้ผมได้มาจากคนรู้จักกันน่าจะสามสิบกว่าปี แต่ไม่ทราบที่จริงๆ ซึ่งเห็นแล้วมีความน่าสนใจ โดยเฉพาะมีเส้นเกษาและเนื้อหามีความแห้งเก่านะครับ จึงได้หยิบมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้รับชมเผื่อมีท่านใดรู้จักนะครับ ถ้าท่านใดรู้จักก็โปรดพิมพ์คอมเมนต์เพื่อให้เป็นวิทยาทานนะครับ ซึ่งลักษณะด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบหลังเบี้ยหลังอูมนะครับ ลักษณะการปั๊มปั๊มพิมพ์นะครับ น่าจะพิมพ์ด้วยมือนะครับ มีมวลสารผงพุทธคุณ ผงเกสรนะครับ มีว่านนะครับ และที่โดดเด่นก็คือผงขมิ้นนะครับ สีออกขมิ้นเหลืองนะครับ พระมีความแห้งนะครับ เซ็ตตัวนะครับ สิ่งที่โดดเด่นก็คือมีเส้นเกษานะครับจำนวนมาก ซึ่งปิดตารุ่นนี้ไม่ทราบที่นะครับ แต่ก็มีความน่าสนใจนะครับ ตรงที่ว่ามีเส้นเกษาและเนื้อพระนะครับ ค่อนข้างแห้ง น่าจะมีอายุพอสมควรนะครับ เพราะดูจากโดยรวมแล้วพระมีความแห้งเนื้อพระกึ่งหยาบนะครับ กึ่งละเอียดนะครับ มีรอยยุบยับนะครับ มีการเซ็ตตัว จึงเห็นว่าพระรุ่นนี้ก็มีความน่าสนใจนะครับ แต่ไม่ทราบที่นะครับ ครับผม Bank-Leamchabang ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อๆไป เพื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ทราบนะครับ โปรดพิมพ์คอมเมนต์บอกเพื่อเป็นวิทยาทานในการศึกษาหรือค้นคว้าของคนทั่วไปนะครับ ขอบคุณครับ